กาขอบใจอ้ายบรรสุกหลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาให้ขอบใจหลายเด้ออ้ายที่
มาใส่นะ
อันนี้300 บาทเนาะโลเข่งเนาะ อันนี้โลเข่งกำลังงามๆ อันนี้70 บาท 70 บาท อันนี้ได้ก่อน30 บาท 30 สบายดีท่านผู้ชม <laughs> ก็ผมก็สอง thip channel เนาะซึ่งตอนนี้ทิพกำลังสิเมื่อบาทเนาะหากมาแต่แก่งกอกเนาะก็คือมื้อนี้มีอันน่ะพี่น้องทางอเมริกาเนาะเพิ่นฝากเงินมา อยู่100เหรียญหรือว่า1ล้านกีบเนาะซึ่งเพิ่นฝากมาเพราะว่าอันเห็นคลิปที่ว่าทิพผูกแขนมื้อก่อนผูกแขนหับควันออกจากโรงหมอเนาะแล้วเพิ่นก็เลยแบบเห็นคลิปแล้วเพิ่นฝากเงินมาให้เนาะมัดแขนทิพกับตายเนาะ
ได้
ก็คือมัดคนละ50เหรียญเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ อานาไปหาเงินมาเป็นเถียมห้อยแล้วเนาะ500,000 กีบ
คือละ ขอบใจ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี จะว่าเข้มแข็ง
เอามันยังคือวะ
เอ้าเจ้ากำลังอายคน
สิละง่ายไผ
พอแล้ว ย้อนย้ายทางกันแถวอยู่
เอาไว้
พอแล้ว
นี่เนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อไอพรสุขที่ฝากเงินมาให้แล้วก็ขอบคุณขอบบุญพี่น้องทุกคนเนาะที่ว่าฝากมาให้ทิปแล้วก็อานาช่วยเหลือมาโดยตลอดเนาะซึ่งตอนนี้ก็ มาพอดี มาเหยียบทางใหม่เนาะพี่น้องเทื่อที่3แล้วเนาะที่ว่าได้แบบ ตั้งแต่ทางแล้วนี่ก็ได้มานี้เนาะมื้อวานกับมื้อนี้ที่ได้เที่ยวทางนี้มื้อวานนี้ไปแก้บนมาแล้วก็มาทางนี้เนาะ แล้วก็มื้อมากับมื้อนึงก็3มื้อมื้อนี้ซึ่งตอนนี้ทางแล้วแล้วเด้พี่น้องทางมาบ้านทิพย์สบายแล้วได้ถ้าแบบพี่น้องมายามนี่ก็โอ้บ่ยากแหละ
มื้อมาแต่เวียง
แต่ว่ามันสิยากแต่บ่ลัก35มาหาแก่งกอกหรือว่ามาหาจำพรนี่ส่วนตั้งแต่จำพรไปหาเมืองชลนี่สบายเลยพี่น้องนี่เด้นี่ทางเนาะ อันนี้ก็คือทางเพิ่นปูย่างเป็นเทียมห้อยเลยเด้ตอนนี้ นี่นะ สบายแล้วนี่ นี่เนาะก็เลยแบบ <laughs> อยากให้พี่น้องเห็นเนาะคันมายามนี่ก็โอ้สะดวกแหละบัดนี้เนาะเดี๋ยวจะไป เมื่อบาทเนาะแล้วก็สิแวะเบิ่งตลาดหน่อยนะหันไทยให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่เฮาใกล้มาเมื่อกี้คือคืนนี่เนาะ
คนหลาย
คนหลายๆบ่ฮู้ว่าเพิ่นขายหยังบ่เห็นทางนั้นน่าจะมีเห็ดเดี๋ยวสิเลาะเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดบ่ที่อยากกินเห็ดเนาะช่วงนี้เห็ดกำลังออกพี่น้องแต่ว่าแม่ซื้อมากิน3มื้อแล้วมีแต่เห็ดละโงกที่บ่ค่อยมักที่มักเห็ดแบบประเภทที่มันเป็นเกล็ด
มีแต่หน่อไม้
เช่นแบบว่าเห็ดถ่านบ่เห็ดดินเห็ดกระปังลังแหลเห็ดแดงจังซี้น่ะมักกินเนาะแต่ประเภทหนังแบบบ่ค่อยมัก ประเภทหนังนี่มักแต่เห็ดปวกไก่หั้นบ่มัก เฮ็ดเผิงอีหยังนี่บ่มักที่มันเป็นนางๆจังซี่ทิพย์จะบ่มักกินเนาะฉะนั้นจะพาทุกคนไปเลาะนี่อยู่แถวนี้แหละ ใกล้ๆนี่ ออกนี่ก็เจอ นางทานนี่ได้ล่ะ
หน่อไม้เฮ็ดละโงกเด้อ
ทำไมเด้อ
เด้อหน่อไม้เผาบ่ หน่อไม้เด้อต้องหาพันหาพัน
ในส่งปลาห้องร่มอยู่
ปลาเอียนบ่เฮ็ดเด้อ
โอ้ขายเท่าไหร่หอยนี่
3 2 10
โอ้3 ถุง 10
ตัวนี้3 2 10ตัวนี้2 2 15
อ๋อ
แม่นแต่ว่าแม่ว่า
15บ่ได้บ่เห็นละโงก
อันนี้ว่าโลเศร้าหา
เอาไอ้ดอนกันอยู่นี่วะ อันนี้เนาะทุกคน
ดอน บ้านเฮาโลเศร้าหา
โอ้ เฮ็ดเนาะมาเบิ่ง
ละลายมันบ่ได้เฮาครึ่งโล
ได้บาทเท่า
อืม
3 2 10
ปลา
เด้อหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้3 2 10
หอยอะไร
หอยกับ3 2 10
เบิ่งเฮ็ดก่อน โอ้นี่เฮ็ดหยัง เฮ็ดไทย เฮ็ดไทยบ่อันนี้ไทยจังได สรุป
คุณแม่จะเอาหรือจะให้หนูหนูเอานะ
นี่
10,000
มีชื่อเวสน้ำใหม่หัดทงหาพันหันชัด
อันนี้5,000เหรอ
นี่
โอ้เท่าก็ต้อง10
ชัดทงสิบค่ะ
เอาเมื่อที่25
เอาอันนี้ อันนั้นประมาณ
เฮ็ดปวกนะบ้างนะ ว่าบ่นะ
วายมันเซ่เนาะ เซ่มันเป็น
ไปเรื่อย
ขาวดำ คงเดินอีนกนะฮะ ของกูก็นั่งในต่อยไม่ทงยาง
เป็นก็ ไปหาทงใส่
ชื่อให้แน่นี่ชี
ตาย ตายแล้ว มันสิเน่าหมดทุกโตเลยบัดนี้ก็ดี
ชื่อลูกว่าเฮ็ดนี่นะ
น่าใจนะ จ้ะ อันนี้พี่น้อง อันนี้อันนั้นนะ อันนี้300 บาทเนาะโลเขิงเนาะ
รูดก็8,000
อันนี้โลเขิงกำลังงาม
แกงใส่กันลาย
อืม
15 คือก็แทบเล่มัน
โอ้ย อันนี้หันอันละ30 บาทเนาะทุกคนตัวนี้30 บาท
อันนี้ได้สะ นี่
30 บาท ตัวนี้อัน 25,000 อันนี้70
2 อัน 15
บาท บาท อันนี้ได้
ไปเช่าเอา
ก่อน 30 บาท 30 บาท
ตามมือก็ได้ออกมาขาย
ตัวนี้ก็30 บาท
โอ้ยไปหาเด้เนาะ
เออคือขืนที่นอกมันนี้ อันนี้ได้ยังเขียด
เอาบ่เขียดเอาอีกบ่
เขียด
8,000คนสิ
โอ้เขียดหมูปะ
กินหมู
นี่เด้นี่เด้เขียดหมูยัง
นั่นดิอันนี้
โอ้เขียดหมู
กินหมูกินเรื่อง
อืม
25 สามอันเลยนางเอาบ่
โอ้ <laughs> ก็ต้องหาเนาะ70 บาทมื้อนี้ทุกคนหนึ่งสองสาม
เก็บแล้วเอาจะว่ามืออื่นไปเก็บเด้อมืออื่นเด้อไปเก็บเฮ็ดเด้อ
บัตรเพิ่นค่ายแท้ๆแล้วเพิ่นค่าย 70,000ทุกคน
ได้กูปุ่นแน่นอนเอาเลย
200 กว่าบาท ขั้นตอนที่เก็บที่แล้ว
งานก็เอาเอา
แม่ค้าเพิ่นมาเสริมเนาะ คือขืนดีมื้อนี้ ตลาดหน่อยเนาะเพิ่นแบบว่าได้หยังก็สิมักมาขายอยู่นี่ค่ะแบบเป็นปูเป็นปลาเพิ่นก็สิหาแถวนี้แล้วก็มาขายเนาะ
3 ทง 10
อันโอ้อันนี้60,000พุ่นนะ ตัวเมื่อกี้นะพุ่นนะตัวจุ่มๆมาเพิ่นขายแต่70,000
ไปแล้ว
อันนี้ก็
เอามาแม่กู
ต้องหาพันเนาะทุกคนไหนทงละ
3 อัน 10
อะไรนะ สามอันสิบ สามทง30 บาท
รถอีช่างคือมาพาเอาไป
ทงละ 10 บาท แล้วก็อันนี้
โตดอย่าพา
อันนี้แล่นเนาะ หน่อแหน่ก็มีเนาะลายแบบ มีกบ เขียด มีหอย
คนแรกเจียวไปเจ้า
อันนี้ก็มีเนาะ
ฉันนะ
แต่ว่าทิพย์สื่อแล้วเฮ็ด
เรียใหม่
อันนี้เท่าไหร่นี่นะ
เอ๊ะ
ตาหนะมันถึง170 เลยเด้
อันนี้ฮะ มาเลย
ซี่อะคือ
ฮะ
มาซี่
โอ้สหา
บ้าน แล้วก็ไปซื้อมาเลย
โอ้ยมีผลไม้เนาะ เดี๋ยวอะนะ นี่ก็เฮ็ดเนาะทุกคนที่น้องเคยบอกที่ว่าให้ทิพย์ซื้อแบบเฮ็ดปวกแล้วไปไหว แล้วมันสิออกเนาะเดี๋ยวจะลองเบิ่งฮะตัวแล่น
แล่นแล่น
แล่นโอ้อันนี้จะซื้อเท่าไหร่ เขาไม่ได้ซื้อเขาสิขายโอ้เจ้าค่าเท่าไหร่55โอ้55นั่นนี่
จูมัน
ให้มันบานเลยแค่ เออ อันนี้เท่าไหร่ก็
10,000
10,000บ่
บ่เลย รถตัวใดตัวนี้ น่าจะเอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้20,000
โอ้อันนี้20บ่ อันนี้10,000บ่
นี่มีแม่มาใส่เนาะ
ไม่มียังอีกแล้ว
ไม่แมงดา คนตั้ง
อันนี้ก็10บ่
10หมดเลยนะยัง10หมด
อืม อ่ะเอาซองอันนี้ อันนี้ที่สีสื่อไปไหวอันนะ อันนี้ คนเท่าไหร่นี่เศร้าเนาะเศร้าหาเลยได้ป่ะ
บ่ได้นะ
เออเอาแต่นี่ ทิปสิสื่อไปอันไปอันเอียงก็ให้มันเกิดฮะนะ ไปยำยำยำอันนี้แล้วให้มันเกิดในดิน
มันดี
เขาตินบอเอาอันนี้แหละเป็นว่าได้ยินว่าสั่น
นาทีซื้อไปกินวันที่ซื้อไปยำว่า
ซื้อไปยำซื้อไปให้มันเกิด
ขูดตีนมันออกเลยหนึ่งนี่นะ หนึ่งเสร็จทุกอย่างเอาหมายน้ำบดเลย เป็นเดือนชีเดือนหากินก็ได้ ลูกเช้าเอาเห็ดไว้ปัญญามันอึดเอามากิน ใส่อัน บัวเชียงไข่แล้วก็ใบมะกรูด
อันนี้ซื้อไปเพาะเสือเฮ็ดหัวต่อนั่นแหละ
หน่วยเผาก็มาซื้อซอยบ่คนหาพันหาพัน
อันนั้นก็เปิดเฮ็ดเนี่ย โอ้ยที่ว่าแบบ จีมห้อยกับจีมเนี่ยอยู่บนคอจีม อันนี้อะนะเฮ็ดหัวเฮาสิซื้อเมื่อเพาะเสือเนาะทุกคน อันนี้เฮ็ดไข่เนาะ ทิปเซียนะ อันนี้ซื้ออยู่70 บาทเนาะทุกคน อันนี้น่าจะประมาณโลหนึ่งหรือว่าโลปลายหน่อยหนึ่งนี่แหละ หอมหอม
คันทางอื่นทำบ่จ๊ะ
ฮะ
หอยทางหน้ากระทางนะไม่ได้กินข้าวมีแต่คนกินหอย
เอาคิดว่ามันสิกิน อันนี้
ก็
นี่ไป
ข่าวอ่อนเด้มัน
เก็บมาตอนมันปนนะบอก
ขึ้นใหม่ค่ะ แม่น ก็ข่าวอ่อนมันขึ้นใหม่ไม่เห็นเรียบโลด
ลงมาเลย ได้ โอ้ยอย่าได้เขาได้เป็นคนละอย่าง
พันหนึ่ง มาซื้อบ่วายนี่ยัง
นี่25,000 25,000ก็คือ70 บาท 70 บาทนะทุกคน อันนี้คือ70 บาท เนี่ยมันก็ลาย อันนี้หันทีมที่ซื้อมานะมาไว้ปลูกเนาะ ปลูก ได้ยินนั่น แฟนคลับว่าให้อันนะ มานั่นไปปลูกเนาะทุกคน แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าต้องปลูกจังไดเดี๋ยวจะศึกษาวิธีเบิ่งเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะฮอดหาน้ำปั่นเนาะแล้วก็ เดี๋ยวจะให้แม่นิสาเพิ่นล้างแล้วก็ ไว้อะนะ ปิ้งมื้อแลงเนาะปิ้งป่นมื้อแลงเนาะก็ขอบใจอ้ายเพิ่นสุขหลายๆเด้อเนาะที่ฝากเงินมาให้ขอบใจหลายเด้ออ้ายที่ฝากเงินมาให้เนาะ <laughs> ก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ เงินไหลมาหลายกว่าเก่าอีกเด้ออยู่ดีมีแรงเนาะ คลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย